ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นการรีวิวนะฮะน้ำมันเครื่อง Voltronic รุ่น XM Blue นั่นเองนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดของเรานะครับเราก็จะขอพาย้อนเวลาไปตอนที่เราทำการเติมน้ำมันเครื่องตัวนี้กันครับ
ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวเอาของเก่าออกก่อนนะครับผมน้ำมันเครื่องเดิมเป็น Ippon R 4000นะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมและนี่คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง Indy Moto นะฮะจริงๆแม่เหล็กมันสีขาวๆนะนี่ก็จับคราบโลหะหนักมาเต็มใช้ได้นะครับอันนี้คือน้ำมัน Voltronic รุ่น XM Blue นะครับผมเราต้องการ 800 ml นะฮะ เดี๋ยวเรามาตวงกันให้ได้ 800 ml นะครับผม เอาเลยพี่เทเลยครับ น้ำมันออกสีเขียวๆนะฮะเขียวๆเหลืองๆ โอเคครับ800แล้วครับ ประมาณนี้นะฮะใช้ได้ใช้ได้สีสวยแต่กลิ่นไม่หอมนะฮะ เดี๋ยวเราก็เติมในปริมาณที่เราต้องการนะครับผมที่ผมตวงคือ 800 ml นะฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับกับน้ำมันเครื่อง Voltronic รุ่น XM Blue นะครับ
หลังจากผ่านการใช้งานน้ำมันเครื่องตัวนี้มานะครับก็กินเวลาไปแล้วประมาณ8วัน9วันนะฮะคือมันเลยสัปดาห์หนึ่งแล้วประมาณนี้นะครับผม กับตัวน้ำมันเครื่องไอ้ Voltronic นะฮะ XM Blue เนี่ยมันเป็นซีรีส์เริ่มต้นของตัว XM ที่เป็นเขาเรียกนะเกรดเริ่มต้นนะกันเพราะ XM เนี่ยเขาจะมี XM Blue xm platinum แล้วก็ Black Edition นะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะถามว่ามันมีเบอร์ไหมถ้าใครยังไม่เคยชมนะฮะประวัติของ Voltronic ลองแวะไปชมกันก่อนได้นะครับผม ดูเผินๆเหมือนน้ำมันเครื่องตัวนี้จะไม่มีเบอร์นะฮะแต่ว่าจะมี recommend บอกอยู่ที่ข้างๆกระป๋องนะฮะว่าเหมาะกับเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันเบอร์ 5W30 ถึง 5W40 นั่นเองนะครับผม และจากการใช้งานมานะฮะก็ต้องบอกกันตามตรงว่าในความรู้สึกผมนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับผมมองว่ามันน่าจะเป็นเบอร์30นะฮะถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับถ้าใครเคยใช้น้ำมันเครื่องของ Honda นะฮะน้ำมันเครื่องสูบนะครับผม ก็จะเป็นเบอร์30ซะส่วนใหญ่นะฮะที่เขาจะเติมให้เรานะครับถ้าใครเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนจะพอเข้าใจได้นะฮะว่ามันจะมีความรู้สึกเขาเรียกไงอ่ะเบาๆโหวงๆแปลกๆนะครับผมกับตัวเครื่องยนต์นะฮะ มันจะไม่ได้ หนืดหรือว่าแน่นๆเหมือนพวกเบอร์40หรือเบอร์50นะครับมันจะมี feeling ประมาณนั้นอยู่นะฮะกับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับแต่ใช้งานกันมานะฮะก็สักระยะหนึ่งอย่างที่แจ้งไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะกับการขับขี่อะไรนะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่ถึง Performance ต่างๆที่เราจะได้จากน้ำมันเครื่องตัวนี้กันนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยจะเรียงถูกสักทีนะฮะว่าต้องเริ่มจากตัวไหนก่อนนะครับผม เราเริ่มจากรอบเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะฮะ <coughs> ในรอบเครื่องยนต์ของน้ำมันเครื่องตัว Voltronic XM Blue ที่ทำได้นะฮะถามว่าเป็นอย่างไรนะครับผมรอบต้นก็ถือว่าโอเคดีนะฮะรอบกลางยังไม่ค่อยโดดเด่นรอบกลางผมมองว่ามันก็ปกติดีไม่ได้โดดเด่นอะไรนะฮะไม่ได้มีอะไรประทับใจเท่าไหร่อัตราเร่งเนิบๆนิดนึงนะฮะในรอบกลาง แต่ส่วนรอบปลายทำได้ดีนะครับผมดีจนรู้สึกว่ามันสงสารเครื่องยนต์ไปหน่อยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ย <laughs> ผมตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้หลายทีนะ ต้องมาเจอฝนตกตลอดเลยนะฮะแต่จริงๆเนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เทปแรกนะมันเป็นคลิปที่2ที่3แล้วผมเจออุปสรรคตลอดเลยมีอยู่วันหนึ่งออกมาแล้ว ไมโครโฟนไม่ติดนะครับผมมีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ รอบต่อมาก็เจอฝนตกกลางทางไปกันใหญ่นะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำต่อนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับที่ผมพูดแบบนี้ซ้ำนะครับผม นอกเรื่องกันพอแล้วกลับมากันต่อนะครับผม ในเรื่องที่บอกว่าอัตราเร่งนะฮะ ที่ผมแจ้งว่าในรอบปลายมันดีดีมากด้วยแต่ว่า ในเขาเรียกไง ความรู้สึกผมรู้สึกมาสงสารเครื่องยนต์เกินไปเพราะอะไรเพราะว่า จังหวะที่เราเร่งกันรอบสูงๆมากๆเนี่ยจนถึงจุดที่แบบถ้าใครเคยลากรอบน่าจะเข้าใจอยู่ถ้าเราลากกันจนกล่องตัดเลย นะฮะมันจะมีจังหวะที่เหมือนกับก่อนจะตัดเนี่ยเครื่องยนต์มันจะเริ่มแบบจะไม่ขึ้นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยมันยังตะบี้ตะบันขึ้นได้เรื่อยๆนะฮะ ก็เขาเรียกไงอ่ะมันรู้สึกว่าถ้าเป็นเครื่องเล็กๆอย่างที่เราใช้ทดสอบกันเนี่ยอย่างตัว CT125 เนี่ย ผมมองว่ามันสงสารมันเกินไปเพราะว่าเครื่องมันเล็กนะครับผม นะ ถึงรอบที่มันปัดได้มันจะไม่ค่อยสูงมากแต่เราก็สงสารไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ รอบปลายขึ้นได้ดีนะครับผมแต่ไม่แนะนำให้ตะบี้ตะบันลากกัน เขาเรียกไงหมดปอกกันยาวๆนานเกินไปนะฮะรู้สึกว่ามันขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้จน ผมเกรงใจเครื่องยนต์ <laughs> สงสารมันนะครับผมประมาณนี้นะฮะกับรอบเครื่องยนต์นะครับ ต้นดีกลางธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่นนะฮะปลายดีมากแต่ดีเกินไปหน่อยสำหรับความรู้สึกผมนะฮะแต่ถ้าคุณไปใส่เครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านี้อาจจะ work ก็ได้นะครับผม นะฮะถ้าเป็นเครื่องขนาดกลาง250 300 ซีซีขึ้นไปหรือจะเป็นพวกบิ๊กไบค์750 ซีซี 500 ซีซีอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสมอยู่นะครับผม ทีนี้เราก็มาต่อกันในเรื่องของแรงสะท้านเครื่องยนต์นะฮะ แรงสะท้านเครื่องยนต์ก็ทำได้ดีนะครับถึงจะเป็นเบอร์30นะฮะในความรู้สึกผมนะครับผมเอาอย่างนี้ ปูกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่าใน spec sheet น้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยตัว viscosity ร้อน มันจะอยู่ที่ร้อนคือ100 องศานะฮะมันจะใสอยู่ประมาณ10 จุดกว่าๆนะครับก็ถือว่าใสใสใช้ได้เลยนะฮะเพราะอย่างถ้าเป็นน้ำมันเครื่องตัว top หลายๆแบรนด์ถ้าเป็นเบอร์40มันจะอยู่ประมาณ13 13 14 12อยู่ประมาณนี้อันนี้หมุนไปอยู่ที่10นะฮะส่วนวิโคเย็นหรือ viscosity ที่40 องศาอยู่สตาร์ทเริ่มต้นที่50นะฮะ ชาวบ้านชาวช่องเขาสตาร์ทประมาณ 70-80 กันนะครับผมอันนี้สตาร์ทที่50ก็ ถือว่าใสนะฮะก็สอดคล้องกันนะครับผมกับตัว Data Sheet กับ Feeling ที่เราได้นะฮะกับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ พอมันเป็นเบอร์ 30 แรงสะท้านเครื่องยนต์บางคนอาจจะรู้สึกว่าน่าจะสั่นใช่ไหมพี่ไม่สั่นนะ บิดลากรอบสูงๆยังไงเครื่องยนต์ก็ยังไปได้ต่อนะครับผมถ้ามีจังหวะโล่งๆเดี๋ยวผมเข้าลาดบูรณะผมทำให้ดูนะฮะ ว่ามันไม่ได้มีอาการสั่นหรือสะท้านจนถึงตัวผู้ขับขี่ นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีนะแรงสะท้านดีนะครับผมลดได้ดีมากเลยนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับจริงๆอยากจะขี่ไปคุยไปนะ <laughs> ติดไฟแดงนานเหลือเกินนะครับผมร้อนด้วยนะ ในส่วนของรอบเครื่องยนต์ก็จะเป็นตามที่เล่าไปและก็แรงสะท้านนะครับผม พอมันไม่ได้ขี่แล้วมันพูดไม่ถูก <laughs> นะฮะเดี๋ยวเอาเป็นเรื่องเกียร์ดีกว่าระหว่างรอไฟแดงนะฮะในจังหวะการเข้าเกียร์เนี่ยบอกเลยตรงๆว่าตัว Voltronic XM Blue เนี่ยจังหวะเข้าเกียร์เวลาเรากดเกียร์ลงไปอ่ะมันไม่ได้นุ่มนะฮะ ยี่ห้ออื่นนิ่มกว่านะครับผมเวลากดเกียร์อะไรพวกนี้มันจะมีความรู้สึกถึงกลไกติดปลายตีนขึ้นมานิดนึงนะขอพูดตรงๆเลยแล้วกันหยาบๆนิดๆนะฮะมันจะปิดปลายเท้าขึ้นมาหน่อยนึง นะครับผมมี mechanic ของกลไกเกียร์เวลาเรากดลงไปจะติดขึ้นมานิดนึงมันไม่ได้นุ่มกดง่ายอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งเหมือนน้ำมันเครื่องเกรดต่ำๆหรือระดับกลางนะฮะ นิ่มกว่าพวกนั้นถ้าคุณใช้น้ำมันระดับกลางมา คุณเจอตัวนี้คุณจะรู้สึกว่ามันนิ่มแต่ถ้าคุณเคยใช้ระดับ top ของแบรนด์เจ้าตลาดต่างๆมาตลอดคุณจะรู้สึกว่าตัวนี้มันแข็งกว่านะครับผมมันอยู่กลางๆระหว่างประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้นิ่มมากอะไรนะครับแต่ว่าจังหวะการเข้าเกียร์เนี่ยถือว่ากระชับนะฮะ การจังหวะเข้า1 2 3อะไรพวกนี้หรือจะ change เกียร์ลงจังหวะเข้าเกียร์กระชับนะฮะ คลัตช์จับได้ดีนะครับผมไฟเขียวแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมการเข้าเกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะติดแค่ตรงนั้นนิดนึงนะครับผม ในความรู้สึกถึง mechanic อาจจะเป็นเพราะมันใสไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันจะ feel คล้ายๆกับเบอร์น้ำมัน Honda นั่นแหละ <laughs> กลับไปที่น้ำมัน Honda แล้ว performance มันดีกว่าน้ำมัน Honda นะอันนี้เขาพูดตรงๆน้ำมันสูงนะง่ายๆนะฮะเพราะว่าตัวน้ำมันถ้าเป็น30ยี่ห้ออื่นหรือว่า ยี่ห้ออื่นสิไม่ใช่ยี่ห้ออื่นยี่ห้อรถถ้าเป็นน้ำมันศูนย์เนี่ยไม่มีใครใช้อยู่แล้วมันมียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับผมเราก็จะได้ติดปากว่าน้ำมัน Honda นะฮะ performance ของเขาดีกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจะมี feeling บางอย่างที่คล้ายๆกันผมไม่รู้จะเทียบกับอะไรดีผมก็เอาตัวนี้แหละมาเทียบนะครับผม ทีนี้กลับมาต่อเดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่อง ตัว แรงสะท้านนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะเดี๋ยวจะเข้าลาบูนานะ แรงสะท้านก็เป็นปกติดีนะครับผมไม่มีอะไรน่าวิตกนะฮะทำได้ดีนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมออกไปตรงเนี้ย ไปปุ๊บนะฮะจังหวะเนี้ย สมมติเราล่าแล้วเราไปเรื่อยๆเราผมไม่เชียร์เกียร์นะเนี่ยรอบมันยังขึ้นได้อยู่แต่ผมไม่สงสารแล้วไปดีกว่านะครับผมไม่รู้หน้าจอในกล้องจะเห็นเรือนไมล์เปล่าวันนี้แดดแรงด้วยอาจจะไม่เห็นนะฮะ คือรอบมันไปเรื่อยๆนะครับผมรถผมเครื่องเดิมนะฮะ และจังหวะที่เราลากรอบสูงๆอ่ะถ้าใครเคยขี่จะเข้าใจอยู่ว่าถ้าเรา change เกียร์ปุ๊บอ่ะ ถ้าน้ำมันไม่ค่อยดีอ่ะบางทีจะมีอาการเหมือนคลัตช์มันจับไม่อยู่นิดนึงจังหวะที่เราลากสูงๆแล้วเราเปลี่ยนเกียร์นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับผมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกไงสมศักดิ์ศรีน้ำมันแข่งแล้วกันนะเพราะถูกใช้ในการแข่งขันใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ก็เขาเรียกไงอ่ะ สิ่งที่ได้อ่ะจังหวะเข้าเกียร์อะไรพวกนี้โอเคถ้าคุณจะเอาไปใส่ซิ่งอ่ะ work นะครับผมเพราะจังหวะการเข้าเกียร์กระชับคลัตช์จับดีมากนะครับผมและแรงสะท้านเนี่ยผมขี่มาผมก็ไม่มีแรงสะท้านอะไรที่ มัน ส่งผลกระทบกับผู้ขับขี่มากเกินไปถือว่า ลดแรงสะท้านได้ดีนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วถ้าสังเกตดีๆในช่วงรอบกลางๆอ่ะมันจะเร่งไม่ค่อยออก <laughs> ช่วงต้นดีนะแต่กลางไม่ค่อยมีอะไรมันผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยชอบช่วงรอบกลางของน้ำมันตัวนี้เท่าไหร่แต่รอบปลายก็โอเคดีนะฮะ ต่อมากันเรื่องอะไรดี อุณหภูมิมะอุณหภูมิก็ไม่มีอะไรวิตกนะฮะเพราะว่า เส้นทางนี้เราก็ขี่กันประจำแล้วรถคันนี้มันมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่วัดอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับแล้ววันนี้แดดแรงด้วยนะฮะผมขี่มาถึงจุดนี้เนี่ยจริงๆมันควรจะทะลุ120ไปแล้ว แต่ตอนนี้ยังอยู่ประมาณ119อยู่นะครับผม ถ้าจะให้ เขาเรียกไงแอบอวยแล้วกัน ในช่วงอุณหภูมิสูงอ่ะพอมันเริ่มทะลุ100ขึ้นไปอ่ะน้ำมันเครื่องตัวนี้ในความ เขาเรียกไงนะจะบอกว่าความรู้สึกก็คงไม่ได้เพราะผมก็ดูเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้อยู่ ถ้าอุณหภูมิมันเกิน100ขึ้นไปอ่ะ เวลามันจะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะขึ้นช้าลงกว่ายี่ห้ออื่นนิดหนึ่งในความรู้สึกผมนะ ผมก็อาจจะไม่ได้มานั่งจ้องตัวอุณหภูมิตลอดเวลาในตอนขับขี่นะฮะแต่ในบางจุดที่ผมขับไปถึงอย่างเงี้ย ผมพอเข้าใจได้ว่าถึงผมถึงจุดประมาณตรงเนี้ยหรือเรียกหน้าบุคโลเนี่ยอุณหภูมิเครื่องยนต์มันจะควรจะประมาณเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ผมมองว่าถ้าเป็นใช้งานในอุณหภูมิที่ ความร้อนเริ่มขึ้นสูงมันยังคงเขาเรียก stable ในความอุณหภูมิสูงอ่ะแล้วขึ้นไปกว่านั้นอ่ะช้าลงนิดนึง ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับผมถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมขี่มาถึงตรงเนี้ย มันอาจจะทะลุไปประมาณ128 129แล้วก็ได้ในสภาพอากาศลักษณะแบบนี้สภาพอากาศคล้ายๆกันนะฮะการขับขี่ลักษณะคล้ายๆกันกับรถคันเดียวกันแต่ตอนนี้มันยังอยู่ที่120กว่าอยู่120ต้นๆไม่ได้มีอะไรนะครับ อ๋ออีกนิดนึงเผื่อใครไม่ทราบนะฮะรถเล็กๆอ่ะอย่างพวกเวฟหรืออย่างเครื่องอย่างที่ผมขี่เนี่ย125 110อะไรพวกนี้ ถ้าคุณขี่ในความเร็วปกติประมาณ 70-80 อุณหภูมิจะไม่ค่อยสูงนะครับแต่ถ้าคุณลากเยอะๆอ่ะ ลากหมดปอกยาวๆหรือขี่ให้มันเกิน 80-90 ขึ้นไปยาวๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะสูงกว่าคุณขับช้านะครับผม นะฮะอันนี้ผมอิงตาม อุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์ผมนะฮะของรถคันนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดนี้เนี่ยอุณหภูมิอากาศแบบนี้นะฮะเครื่องยนต์มันควรที่ไป 120 ปลายๆนะครับตอนนี้ผมจอดแล้วอยู่ที่ 124.6 นะฮะ ก็ถือว่าพอเกิน100แล้วก็รักษาอุณหภูมิของตัวเองได้ดีอยู่แต่ถ้ารักษาไม่ได้คงไม่ไหวนะเพราะว่าแตะ100มึงก็หนืดอยู่แค่10แล้ว <laughs> นะครับผม แต่พอเราเห็นตัวเลขในกระดาษว่ามันใสแต่พอเรามาใช้จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกมันแย่นะฮะ มันก็ยังเขาเรียกไงมี ความมั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมกับน้ำมันตัวนี้นะฮะถึงอุณหภูมิสูงในไม่ใช่อุณหภูมิสูงที่ถึงแม้จะเจออุณหภูมิสูง data sheet ตัวเลขต่างๆมันจะดูใส แต่พอใช้งานจริงก็รับได้นะมันก็ไม่ได้ใสแจ๋วอะไรขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้เรากลับมากันในตัวของว่าเหมาะกับใครดีกว่าเพราะว่าตัวซีรีส์ XM เนี่ยราคามันสูงอยู่ นะฮะ ตัว XM เนี่ย ถามว่าเหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการ performance แต่ว่าใช้ไม่นาน ถามว่าทำไม คิดอย่างนั้นนะฮะ คือในการขับขี่ถ้าคุณลากรอบกันเหมือนกับ performance ก็คือเอาไปขี่ทำความเร็วอะเอาไปซิ่งอะง่ายๆนะฮะ ถ้าเอาไปซิ่งอะโอเคตัวนี้ทำได้ดีการเข้าเกียร์ดีกระชับคลัตช์จับดีรอบปลายดีออกตัวดีอาจจะเสียตรงกลางนิดหนึ่งนะที่ผมเล่าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเขาเรียกไงอะ พออุณหภูมิมันเราควบคุมขี่ลากรอบหรือเค้นความเร็วกันนานๆอุณหภูมิมันจะสูงไปเรื่อยๆแล้วเราจะสูง สูงมากด้วย บวกกับว่าเบอร์มันใสนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้กันยาวๆนานๆเอาไปใช้แบบเป็นชีวิตประจำวันเลยวิ่งกันยาวๆวิ่งงานอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะนั้นอุณหภูมิสะสมมันจะสูง ถ้ายิ่งสูงมากๆถ้าฟิล์มน้ำมันมันจะยิ่ง บางลงเรื่อยๆแล้วบวกกับว่าอันนี้เป็นเบอร์ที่ใสด้วยเพราะฉะนั้นฟิล์มน้ำมันมันบางอยู่แล้ว ถ้าคุณเอาไปเค้นกันนานๆยาวๆผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อัตราการสึกหรอของเครื่องยนต์อาจจะสูงนะฮะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะก็แล้วแต่นะครับผม โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะฮะกับน้ำมันเครื่อง Voltronic XM Blue นะครับผมนะฮะแล้วถ้าอยากลองบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับผมตกหล่นตรงไหนไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่ามีแล้วมั้งอุณหภูมิก็เล่าไปแล้วเนาะรอบเครื่องยนต์แรงสะท้านอะไรต่างๆ การเข้าเกียร์ก็หมดแล้วแหละนะครับผม ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับผมและย้ำทุกครั้งนะฮะกับน้ำมันเครื่องนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับคุณต้องลองด้วยตัวของคุณเองครับจนกว่าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ